สะใภ้ดีเด่นแม่สามีทำเซอร์ไพรส์ธัญญามอบของขวัญให้จนน้องสาวเป๊กน้อยใจเลยล่ะค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ที่ถูกจับตามองในเรื่องความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะเพราะที่ผ่านมาก็มีประเด็นจนมีเรื่องให้เมาท์มอยกันทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับคู่ของธัญญาธัญเรศกับเป๊กสัญชัยเป็นประเด็นที่เพิ่งจบกันไปเมื่อไม่นานมานี้เองหลังจากนั้นทางด้านสามีก็เอาใจดูแลภรรยาเป็นอย่างดีค่ะโดยมีการโพสต์แซวหยอกล้อยกให้เป็นเมียหลวงยืนหนึ่งเลยก็ว่าได้หลังจากนั้นชาวเน็ตหลายคนชอบใจกันยกใหญ่เชียวล่ะค่ะแต่ล่าสุดทางด้านคุณแม่เป๊กสัญชัยได้มีการเรียกธัญญาไปหาเพราะมีการเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญเป็นสร้อยข้อมือเพชรสุดหรูอีกด้วยในสาวธัญญาได้มีการโพสต์ข้อความใต้ภาพเอาไว้ว่าคุณย่าเรียกไปหาที่บ้านพร้อมกับมีเซอร์ไพรส์มีของขวัญวันเกิดเป็นสร้อยข้อมือเพชรสวยเลอค่ามากๆมามีก็ชอบใส่แต่ว่าชุดสบายๆจากร้านของคุณเพื่อนมันเข้ากันได้ใช่ไหมขอบคุณคุณย่าตุ้ยมากๆนะคะจากนั้นทางด้านน้องสาวของเป๊กสัญชัยเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้ภาพว่าไม่เห็นมีให้ลูกสาวมั้งเลยในขณะทางด้านธัญญาก็ตอบว่าลูกสาวมีเยอะแล้วทางด้านคุณแม่ก็เข้ามาตอบอีกว่าลูกสาวมีให้อยู่แล้วจ้ะแม่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะ